เวเดย ร้อนชิบเป้งเลย อากาศร้อนแบบนี้เราต้องมาร้อนกับพวกปีศาจ เราต้องมาเจอปีศาจ ใช่ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เล่นเป็นเพื่อนกูได้ กูเหงา ใช่ กูเหงาสัตว์เลย มา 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 เรามาเล่นกันดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง เฮ้ย ใครวะ ไม่มั้ง มึงคิดไปเอง โอริโนเทิร์น คือมันจะได้ยินเสียงกู อยากให้ได้ยินมากเลย ไมโลโรเทส โย กระจอกหมา หรือเปล่า หรือเปล่านะ ลงค่อยหมดหน้าตักไปก่อน ดูดี จบเทิร์น เลือดแกหายไป500แล้วเพื่อนเออ มันต้องทำอะไรที่กูคาดไม่ถึงแน่ๆ อะไร มันทำอะไร ของมัน โอเค เก็ตละ มันเอามาตั้งแต่เทิร์นแรกของมันเลย Yu-Gi-Oh มีแต่พวกปีศาจ แกมันปีศาจ แต่ไม่เป็นไร เซตนี้มันจะทำอะไรเราไม่ได้นะ เข้าใจป่ะ ตีมาก็เท่านั้นแหละ เจ้าโง่ ตาของฉันแล้วสินะ แล้วไพ่เราก็จะหายไปหนึ่งใบ แต่ไม่เป็นไร ไพ่เราเป็นการ์ดอมตะ แล้วมันก็หายไป100เจ็บไปเหมือนกัน100แต่ไม่เป็นไรเรามีสำรองเลือดตั้งแต่ตอนนั้นไงจำได้ปะ ฉลาด นี่การ์ดเข้ามือกูเป็นไง จบเทิร์น เมเฟอร์บลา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  เหี้ยโก แกคิดจะตีฉันอย่างนั้นเหรอ คิดดีแล้วงั้นเหรอ ไม่มันต้องคิดอะไรแผลงๆแน่เลย Dark Magician เหรอ คงไม่ใช่ใช่ไหม Fusion เยี่ยม The Dark Magician ไม่เป็นไรตีกูไปก็เท่านั้นแหละ ขอให้มันตีกูไม่โดน <laughs> ไอ้กระจอก รอให้ได้กบเทพก่อน สิ่งที่เรารอตอนนี้ได้คือกบเทพเว้ย ต้องการแค่กบเทพ เออโทษ ลมมันเข้าเลย เดี๋ยวมีคนสงสัยว่ากบเทพคืออะไร อ๋อนี่ไงนึกว่าไม่ออกมาด้วยนี่ไง ไอ้เจ้าตัวนี้ เจ๋งจริงตอนเริ่มเกม แต่ตอนนี้ไม่น่าได้แล้วล่ะ แต่มันพอใช้กับการ์ดใบอื่นได้อยู่ แค่พอใช้ ไม่ได้ใช้ได้ ฉันยังมีระเบิดเวลาอยู่ ฉันมี 4,200 ส่วนแกก็มี 3,200 ห่างกันตั้ง 1,100 มันต้องทำอะไรแผลงๆใช่ไหม Dark Magician เว้ยเนย ตีมาก็เท่านั้น ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมหรอกนะ ทำผมแก่ เงี้ยโก my turn อย่า <laughs> กูบอกแล้วเซตกูเซตอมตะ เจ็บไปดิ ฉันแพ้แล้ว เฮ้ยไอ้กระจอก ฉันคือผู้ชนะ โคตรขี้ขลาดเลย มีแต่พวกปีศาจฮะ ก็เป็นว่าจบแล้วกัน แต่ก่อนไป เล่นอีกสักเกมจะเป็นไรไปกับ AI Jess ถ้าอ่านไม่ผิดนะ Jess ตัวผู้หญิงกูชำนาญมากเลย ในการตบผู้หญิงเนี่ย แมนแมน กูยังอัดอยู่ใช่ไหม อัดอยู่ 8 นาทีแล้ว เจ๋ง เล่นได้ไหมนะ ขอให้เล่นได้แล้ว จบเทิร์น ดาเมจหลักพันนะ หลักพันดูดี มันก็เจ็บตัวเปล่า ดูดีนะ วางไปก่อนก็ได้ เสร็จ อยากรู้เหลือเกินจะใช้กี่ turn กัน damage 1,200ก็หายไปเท่าเดิม ยาเร่ยาเร่นะเซ ตาของฉันแล้ว เออ ดูดีดูดี เราก็จะมี damage มากขึ้น ทำให้เขาเท่านั้นมันไม่มีผลอะไรหรอก จบ turn ไพ่นั้นมันติดไฟนะรู้หรือเปล่า เจ็บไปดิ มีแต่ไพ่โง่ๆแต่ตอนนะ แต่ก็ยังดีไพ่นี้น่าจะยังมีชีวิตอยู่ ต่อใช่ไหม ไม่มี แต่ก็ตามเซตไพ่นี้เป็นเซตอมตะ มาแล้วมาอีกได้เรื่อยๆ อยากตีไปเฉยๆ Draw ไม่จน Shit มีแต่การ์ดที่เล่นไม่ได้แฮะ ต้องรอการ์ดนี้เท่านั้น เมื่อโอกาสนี้แล้วก็การ์ดนี้ แล้วเราจะได้การ์ดนี้ การ์ดเขียว ชิต เยี่ยม ดูดีเลยทีนี้ จบเทิร์น มันบังคับใช้อะ แล้วกูกินได้แต่การ์ดตัวเอง อันนี้ก็จำไม่ได้เราก็ทำอะไรได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำ อันนี้เลย เวนเลย จบเทิร์น การ์ดฉันเหนือกว่า เอามาทำไม เอามาแล้วได้อะไรวะ เอาเฮ้ย เอา อะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะ โอ้ โอ้เกมหมาหมา อะไรวะเนี่ยโอ้ โชคดีจังวะ แล้วกูก็ต้องตายภัยตัวเองใช่ไหม ใช่ กูแพ้แล้ว มึงอย่าหลอกตัวเอง Yu-Gi มึงเพิ่งแพ้ไปเมื่อกี้ ไอ้ควาย โอ้ร้อยวันพันปีไม่เคยออก เศร้าอะ โคตรเศร้าเลย กูจะเอามึงออก หุบปาก ไอ้เวร มึงออกไปด้วย แล้ว ทีนี้ไงต่อ ต้องหามอนเตอร์หนึ่งดาว หนึ่งดาวหรือสองดาวก็ได้ ค่า defense 1,000ขึ้นน่ะ มันจะมีให้กูหรือเปล่า สามดาว แต่อย่างน้อยก็1,500นะ อะไรวะเนี่ย น่าใช้วะ จบไหม จบเถอะ เหนื่อยเหี้ย ดวงหมาหมา ลาก่อนทุกคน กาดิอุส